สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ววันนี้ หลังจากที่ไม่ได้ทำการรีวิวมานานพวกผมเหมือนเดิมครับช่างใหม่ชัยนาทครับสวัสดีมิตรรักแฟนคลับ วันนี้จะพามารับชมเวฟ125นะครับไม่ได้พูดไม่ได้รีวิวรถมานานเหมือนรู้สึกจะเขินๆนะเนี่ย วันนี้พามารับชมเวฟ125เวฟบังลมพี่จากจังหวัดอุทัยธานีนะครับที่ผมเคยทำคลิปลงไปที่พี่เขารถมานะครับคันนี้ก็น่าจะ เดือนกว่าแล้วเดือนกว่าหรือ2 เดือนเลยนะนานอยู่เหมือนกันนะก็วันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนมารับชมครับว่าเสร็จแล้วออกมาสภาพจะเป็นไงครับกล้อง แพนดูรอบตัวกันเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ารายละเอียดคันนี้มีอะไรกันบ้างครับ กล้องวนมาวนให้รอบคันเลย คันนี้จัดทั้งสภาพนอกแล้วก็ เจาะสตาร์ทมือนะครับเจาะสตาร์ทมือซ่อมบูชพักเท้าไปนะครับ ก็ กล้องวนมาทางนี้ คันนี้นะครับ เป็นเวฟ 125S ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ สตาร์ทเท้า แล้วก็ลูกค้าทำการเจาะเพิ่มสตาร์ทมือด้วยนะครับคันนี้บอกเลยว่าตอนมานี่แบบเก่ามากเดี๋ยวผมจะไปหารูปว่าผมจะหาเจอไหม คือใช้อะไรเกือบไม่ได้เลยคือแบบว่าเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งคันอะ แบบ เหลือเหมือนโค้งกับแข้งอะ จริงๆเครื่องก็ผ่าอัดก้านใหม่หมดนะครับคันนี้แล้วก็เจาะสตาร์ทมือ ช่วงหน้าก็จะมีชุดสีก็เป็นงานของทางร้านนะครับช่วงหน้าก็จะมีชุดปั๊มนะครับปั๊มสาย ปั๊มบนน้ำล่างสายนะครับใหม่นะครับจานเป็นจานแท้เก็บสีนะครับใส่น็อตเลสชุดสีนี่เป็นแท้นะครับเพื่อระบบบูทนี่เป็นการชุบซิงค์นะครับ นี่ครับยางหน้าอะไรก็เปลี่ยนใหม่ส่วนพวกชุดไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟคันนี้เป็นไฟหน้าแท้นะครับจัดให้ลูกค้าเป็นไฟหน้าแท้ไปเลยส่วนมากต่อไปเนี่ย ลูกค้ามาทำผมจะแนะนำให้ใช้แท้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับเวลาใช้เทียมไปแล้วใช้ไปไม่นานจะมีปัญหาอะไรเงี้ย ก็ไล่มาครับตอนนี้ก็เป็นงานคอท่อเลสนะครับท่อเดิมเดินคอนะครับแข้งเป็น powder coat นะครับงานฝากลมก็เปลี่ยนใหม่ตรงนี้เปลี่ยนใหม่ก็บอกเลยว่าคือแทบไม่ได้ใช้อะไรเลยอะใช้แค่โครงแข้งแล้วก็งานเหล็กนะครับ นี่ชุดสีก็ประมาณนี้ครับ โช้คหลังลูกค้าเลือกเป็นงานตัวสปริงดำนะครับมันก็มาดูชุดหลังเพิ่ม ชุดนี้ก็เป็นงานขาเบรกก็มีเหมือน ประมาณนี้ครับชุดนี้ไล่ให้ใหม่ไอโคนท้ายเป็นแท้นะครับรายละเอียด กรอบไฟท้ายก็เป็นแท้นะครับเนี่ยไล่มาโซ่เตอร์ลูกค้าใช้เป็น ตาพระอาทิตย์นะครับนี่ไล่มาครับครับฝาครอบอะไรเงี้ยเปลี่ยนใหม่หมดนะเลสน็อตนี่เก็บเป็นงานชุบซิงค์ให้ทั้งหมดเลยนะครับชิ้นดำแท้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับสภาพออกมาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปหาดู รูป นี่ไฟเบาะเงาๆประมาณนี้ ไปเดี๋ยวฟังเสียงเครื่อง เช็คเบาะนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันบ้าง นี่เสียงสตาร์ทมือก็จะประมาณนี้นะครับแล้วติดให้ฟังใหม่อีกที เสียงสตาร์ทมือก็ประมาณนี้ นิ่มปะ บอกเลยว่าโคตรนิ่มเสียงเนี้ย ก็นุ่มๆประมาณนี้เลยครับ กล้องมาวนตรงนี้ ก็เหมือนเดิมครับงานจัดสภาพ หรือว่าจะเป็นงาน ให้ผมจัดชุดอะไรนะครับก็ เข้ามาได้เลย ก็ทักกันเข้ามาได้ครับสอบถามรายละเอียดก่อนว่า มีคิวไหมอะไรไหมนะครับก็ เดี๋ยวทางร้านก็แจ้งไปแล้วก็ส่งเข้ามาทำกันได้ครับไม่สะดวกมาก็โทรมาครับเดี๋ยวส่งขนส่งไปรับหรือว่าเสร็จแล้วไม่สะดวกมารับก็เรามีขนส่งจัดส่งให้ครับผมก็ช่างใหม่ชัยนาทสวัสดีครับฝากติดตามผลงานด้วยครับผมสวัสดีครับ